ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อน แล้วถ้าเขาไม่ตอบภายในหนึ่งนาที เขาติดหนี้คุณยี่สิบ ส่งคลิปนี้ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไม่สามารถตอบ message ภายในหนึ่งนาทีได้ ถ้าไม่เชื่อลองส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนดู แล้วถ้าเขาไม่ตอบภายในหนึ่งนาที เขาติดหนี้ขนมคุณหนึ่งห่อ
ใครกดใจให้คลิปนี้โควิดจะหายไป
ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อน แล้วถ้าเขาไม่ตอบภายในหนึ่งนาที เขาติดหนี้คุณยี่สิบ
อีปลากระเบนน้ำจืดอีผังผืดปลาไหลอีไปไม่กลับอีหลับไม่ตื่นอีฟืนไม่มีอีผีซาตานอีร่านจังไรไฟไหม้จุกตุ๋ยหูรูดเป็นฝีอีลูหีแมมมอสอีซานตาคลอสเป็นเมนอีกุ้งเต้นเริงระบำอีหีดำกว่าคออีกระดออวตารอีปากปลาค้างปีอีแท็กซี่ไม่รับอีแดกตับไม่สุกอีสนุกเวลานอนอีหนอนอีขี้ควายอีม้าลายโดนช้างเย็ดอีเกี่ยวเบ็ดด้วยนิ้วก้อยอีหมอยอยากโศกอีสะโพกสลาตันอีขี้ฟันแมงหวี่อีรูหีสีส้มสดอีดมตดก่อนนอนอีหมาหอนตอนแต่งหน้าอีมัสคาร่าราคาถูกอีจมูกสไลเดอร์อีฉีดฟิลเลอร์ที่หัวนมอีมีปมที่หัวคิ้วอีหน้างิ้วเมายาดองอีดอกทองสันดานไพ่อีจิตใจไร้คุณธรรมอีหมอยดำกว่าขนแขนอีโดนแฟนขับไล่